เวลา ในช่วง สนธยา ใกล้เวลาค่ำเข้ามา เป็นเวลาที่ทางวัด ประชาคมวนารามวัดป่ากุง กำหนดให้มีการ จัดงาน วันบุรพาจารย์ เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึง คุณูปการของหลวงปู่ศรีมหาวีโร หรือพระเทพวิสุทธิมงคล ซึ่งได้มรณภาพจากไป10 กว่าปีที่ผ่านมา คณะศิษยานุศิษย์โดยการนำของ หลวงพ่อทองอิน ท่านได้ จัดงานวันบุรพาจารย์มา และเป็นเวลาหลายปี เพื่อเป็นการน้อมถวาย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ที่เราท่านทั้งหลายให้ความเคารพนับถือสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง พี่น้องชาว พุทธทั้งหลาย จากหลายจังหวัด ในฐานะที่เป็น ผู้ที่มีความเคารพนับถือใน หลวงปู่ศรีมหาวีโร ก็ได้มาร่วมกันในการที่จะต้องแสดงถึงความ มีน้ำใจ อันเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวที มาร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการบูชาพระคุณของท่านผู้มีพระคุณต่อตน ในมงคลสูตร ก็ได้กล่าวยกย่องเอาไว้ว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลคือเป็นเหตุให้บรรลุถึงความสุขความเจริญอย่างแท้จริง ด้วยความสำนึกในความกตัญญูกตเวที อันเป็นคุณธรรมเบื้องต้นของพุทธศาสนิกชนหรือของสาธุชน พระพุทธองค์ได้ทรงยกย่องว่าสัปปุริโสภิกขเว กตัญญูกตเวทีโหติ แปลความว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที ถือว่าเป็นคนดีเป็นสัตบุรุษในทางพระพุทธศาสนา และพระองค์ก็ยังชมเชยต่อไปว่าภูมิเวสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นภูมิชั้นของสาธุชนคือคนดี ใจมั่นกตัญญูประจักษ์รู้บุญคุณคน คือใจใฝ่กุศลเป็นต้นทางสร้างความดี ใครเคยมีบุญคุณได้เจือจุนอื้ออารีควรตอบกตเวทีเป็นมงคลดลสุขเอ่ย ซื่อว่ากตัญญูตั้งกตเวทีโตตอบความสอบเจ้าสั่งไว้ความให้สิห่างเหิน มีแต่ลือซ่าขึ้นเงินคำเสไหลหลังมาแล้วยศลาภพร้อมทั้งหมู่สรรเสริญ ทั้งความสุขที่เวียนเวินมาพร้อมให้จะมีจิตน้อมทำตามพระเจ้ากล่าวมานี้ ทางดีเพิ่นเทศไว้เฮาซี่ส่องให้เห็นไผผู้เป็นคนสร้างประโยชน์สุขทั้งโลก เป็นผู้หวังประโยชน์กว้างฟังแล้วหินตองนันถอนว่องว่านเสือตาย่ายพ่อแม่โคเทนบนอบไหวย่อไว้ที่สูง พลาบุญมาคำแนมน้ำอยู่ทรงคงสิลุลาบใดโดยดามดังประสงค์แท้แล้ว นั่นเป็นคำโบราณอีสานที่ท่านพระบุรพาจารย์ในยุคก่อนๆท่านได้ ประพันธ์เอาไว้เพื่อให้ลูกหลาน ตลอดทั้งพระภิกษุสามเณรชาวพุทธได้ตระหนักในความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณของตน การแสดงความบูชา เคารพสักการะนั้นท่านแบ่งเอาไว้สี่ประเภท อย่างถึงเขาเรียกว่าสักการะก็คือทำความเคารพนบนอบ ด้วยการ แสดงออกทางกายพูดทางวาจาคิดทางใจ หรือแม้ตั้งแต่การบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหารก็ถือว่าเป็นการสักการะ ต่อมาครุการะทำให้หนักแน่นทำให้สมที่ท่านเป็นครูเป็นอาจารย์ ก็คือมีความเกรงอกเกรงใจ ให้ความนับถือเอาไว้อย่างหนักแน่น ต่อมาก็คือ การแสดงออกด้วยการนับถือเรียกว่าสัมมานานะหรือสัมมานานา นับถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้การศึกษาการปฏิบัติให้แก่เรา ไม่แสดงอาการดูหมิ่นดูแคลน อย่างที่สามเรียกว่าวันทนาคือการกราบการไหว้ อันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของประชาชนชาวไทย ที่ได้มาจากทางพระพุทธศาสนา จึงขอให้เราทุกคนได้ มีความตระหนักในความกตัญญูกตเวทีเป็นประการสำคัญ วันนี้ได้มาแสดงพระธรรมเทศนาในช่วงตอนเย็น อาจเสียเวลาไปนิดหนึ่งเนื่องจากรถหลงทางไป ในที่ที่กันดารหน่อยก็อาจจะมาช้ากว่ากำหนด แต่ก็พยายามบุตรสามา เพื่อที่จะฉลองศรัทธา แล้วก็มาแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อหลวงปู่ศรีมหาวีโรเช่นเดียวกัน สมัยก่อนๆเวลาฟังเทศจบ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบจะมีคนยกย่องพระองค์ในฐานะสี่ลักษณะคือ เหมือนกับการ หงาย หม้อภาชนะที่คว่ำอยู่ให้มีปาก หงายขึ้นก็จะมองเห็นว่า ไอ้ที่หม้อคว่ำอยู่มีอะไรอยู่ข้างในบ้าง อย่างที่สองเหมือนกับการเปิดฝาภาชนะหม้อหรือภาชนะ อย่างอื่น ถ้าไม่เปิดก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในเมื่อเปิดฝาออกแล้วก็รู้ได้ ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน อย่างที่สาม เหมือนกันกับ คนชูด้ามประทีปหรือโคมไฟ ให้แสงสว่างแก่บุคคลผู้ที่ เดินทางในเวลากลางคืน เช่นตัวอย่างพระทัพพมัลลบุตร ท่านจะมีหน้าที่ยืนถือโคมไฟให้พระสงฆ์เข้าสู่ที่พักปฏิบัติธรรม ไปตามแสงสว่างที่โคมไฟส่องไปถึง อย่างที่สี่เหมือนกับการบุคคลชี้บอกหนทางแก่คนที่หลงทาง นั่นเป็นคำยกย่องชมเชยในครั้งพุทธกาลต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราก็เช่นเดียวกันก็ขอให้ได้ประโยชน์จากการฟังเทศน์ ข้อสำคัญให้เกิดปัญญาความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง จิตใจต้องผ่องใสสะอาด ปฏิบัติทำให้เกิดความสุขอย่างที่เราได้ฟังว่าธรรมจารีสุขังเสติผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข และสามารถที่จะกำจัดความลังเลสงสัยออกจากใจไปได้ เราเห็นได้ในปัจจุบัน วันนี้จะมาเทศในเรื่องของธรรมะพื้นๆเพราะว่ามีประสบการณ์ที่อยากจะเล่าให้ญาติโยมได้ฟัง พระสงฆ์อาจจะไม่เคยเจอเลย ญาติโยมก็อาจจะไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ครบขวบปี อยากจะนำมาเล่าให้ฟังเป็นนิทัศนอุทาหรณ์ แต่ก่อนอื่นก็ขอให้ได้เข้าใจว่าการที่เรามาฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ก็คือการทำให้ใจเข้าถึงธรรมะเอาธรรมะเข้าสู่ใจเอาใจเข้าสู่ธรรมะเรียกว่าการปฏิบัติธรรมปฏิบัติให้ถึง เป็นความหมายโดยย่อๆ พระพุทธเจ้าให้เราปฏิบัติธรรมนี่ก็เพื่อที่ พวกเราจะต้อง ต่อสู้กับกิเลส อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ทหารจะเข้ารบทัพจับศึกจับผู้ร้ายขโมยต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจอาวุธยุทโธปกรณ์ เวลาที่เราเข้าปฏิบัติธรรมแล้วก็เตรียมพร้อม หลายๆอย่างเหมือนกับตำรวจทหาร ถ้าเราไม่มีอาวุธพอ ไม่มีการเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจก็พ่ายแพ้ตลอด อย่างน้อยๆก็คือพระองค์ทรงแสดงว่าโลเพนะชายเตเปเต กิเลสอย่างหยาบคือโลภะให้คนเกิดเป็นเปรต โทเสนะนิรยังคเต บุคคลจะตกนรกก็เพราะจิตมีโทสะ มีความไม่พอใจในการทำความดี โมเหนะติรฉานคตะโยนิง คนจะตายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสุนัขเป็นไก่เป็นแมวเป็นหมู เพราะเนื่องจากโมหจิต อันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่เราควรจะต้องใส่ใจพอสมควร กิเลสอย่างหยาบก็คือเราเห็นกันอยู่วันละหลายรอบวันละหลายครั้งพันครั้ง ได้แก่โลภะโทสะโมหะอันนี้เห็นกันทุกวัน เราอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้เกลียดชังคนนั้นเกลียดชังคนนี้ แล้วก็มีความลุ่มหลง มัวเมาในอัตภาพร่างกายว่าสวยว่างาม มัวเมาในลาภยศสรรเสริญสุขเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการต่อสู้และก็ขัดเกลาให้เอาชนะให้ได้ วันนี้มีตัวอย่างมาประกอบด้วย อันนี้เป็นกิเลสอย่างหยาบ ถ้าเป็นกิเลสอย่างกลาง ก็ได้แก่กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉา อันนี้เราต้องขัดเกลาด้วยสมาธิหรือสมถภาวนา อย่างกลาง เขาเรียกว่าปริยุทธานกิเลส กิเลสกลุ่มรุมจิตใจให้เกิดความเร่าร้อนขุ่นมัว อย่างที่สามกิเลสอย่างละเอียด เป็นเหมือนกับฝุ่นชนิดละเอียดมาก ได้แก่ราคานุสัยอนุสัยคือราคะ ปฏิฆานุสัยอนุสัยก็คือปฏิฆะ อวิชชานุสัยอนุสัยคือวิชชา อันนี้เป็นกิเลสอย่างละเอียดเหมือนฝุ่นละเอียดที่จมอยู่ในก้นโอ่ง ญาติโยมเคยรองน้ำเอาไว้ เอาโอ่งใบใหญ่ๆมารองน้ำเอาไว้ ข้างบนมันจะใส สะอาด แต่ข้างล่างนั้นจะมีฝุ่นละเอียดนอนอยู่ในก้นโอ่ง ถ้าหากไม่มีใครเอาไม้ไประคนไปกวนมันก็ไม่ฟุ้งขึ้นมา น้ำข้างบนก็ใสสะอาดสามารถตักดื่มอาบได้กินได้ แต่ถ้ามีใครเอาไม้ไปกวนเข้า ฝุ่นละเอียดก็จะฟุ้งขึ้นมาข้างบน ทำให้ดื่มให้อาบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติเราต้องรู้ว่ากิเลสมันอยู่ในระดับไหน เราต่อสู้ในระดับไหน ถ้าเราเข้าสงครามไม่รู้เขาไม่รู้เราแล้วก็แพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้ง เวลาที่เราปฏิบัติธรรมเราต้องรู้จักเรื่องของหน้าตากิเลสอย่างหยาบ อย่างกลางอย่างละเอียดให้ถี่ถ้วน ทุกกระบวนการ ทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดมาแสดง อยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อย เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2565 มีพระจังหวัดกาฬสินธุ์มานิมนต์ให้ไปเทศน์ งานยกฉัตร ยกช่อฟ้า ที่วัดป่าแห่งหนึ่งทางขึ้นภูพาน ราชนิเวศ วันที่ 23 กลางคืน เขาได้มนต์เทศเวลา 2 ทุ่ม ก็เริ่มเทศตามเวลาเทศไปได้สัก10 นาทีไฟฟ้าดับหมดเลย เมื่อไฟฟ้าดับเสียง เทศก็ไม่มีก็ งดเอาไว้ต่างคนต่างลงแยกย้ายไปหาที่พัก มีพระรูปหนึ่งพระใหม่ๆหลวงพ่อมาทางนี้ผมจะพาไปสู่ที่พัก แล้วก็พานำเข้าไป เป็นหน้าผา หน้าผานี่สูงประมาณ30 เมตรจากที่ เขาทำเป็น ระเบียงเอาไว้ลึกไปประมาณ30 เมตร ต้นไม้ ขึ้นสวยงาม ฝนก็ตกด้วยวันนั้น พระหนุ่มบอกว่าหลวงพ่อ วัดผมเป็นวัดป่าก็จริงนะ แต่ทันสมัย อ้าวทำไมว่าอย่างนั้น อ้าวก็ดูสิหลวงพ่อเห็นไหม รอบๆที่พักมันมี ติดแอร์หมดเลย โอ้ยทันสมัยแบบผมไม่ชอบหรอก ผมอยู่วัดผมก็ไม่ชอบใช้แอร์เท่าไหร่ ผมต้องการแอร์ธรรมชาติลมธรรมชาติปิดซะปิดแอร์ซะ แล้วหน้าต่างเปิดหมดเลย หน้าต่างเปิดมันเป็นหน้าต่างกระจก เปิดออกให้ลมโกรกเข้ามาเย็นสบายดี ไม่ต้อง ไปกางมุ้งไม่ต้องไป ไม่ติดตั้งกลดให้ไม่ต้อง เขาก็ปฏิบัติตามก็ออกไป เริ่มจำวัดเวลา 20:30 น.แล้วก็หลับบ้างตื่นบ้าง ไปสะดุ้งตื่นเวลา เที่ยงคืนก็คือ6 ทุ่ม ตื่นขึ้นมาอย่าง ไม่ได้ตั้งตัวเลย ตื่นขึ้นมาลุกนั่งเลยล่ะเพราะว่ามันมีเสียง เข้ามาทางหน้าต่าง แล้วก็มีมือยาวๆยื่นออกมาทางหัวนอน เรามองดูเป็นแขนผู้หญิง เหี่ยว แล้วก็มีขนแดงๆเส้นหยาบๆเพราะไฟที่มันส่องมามันมองเห็นเส้นขน แล้วก็ที่ฝ่ามือของ ที่ยื่นเข้ามามันมีคันพลาสติกสีแดง หิวข้าว ขอข้าวกินหน่อยเจ้าข้าขอข้าวกินหน่อย แล้วก็มอง ตอนนี้ลุกนั่งนี่ก็เลยมองไปดูก็เห็นเป็นมือยาวๆเข้ามา ก็เชื่อว่าไม่ใช่คนนะแล้วก็แต่ว่าพูดเป็นภาษาคน อ้าวมาขอข้าวกินกับพระทำไมต้องมาเที่ยงคืนดึกดื่นเจ้าข้าวที่ไหนให้กินมาต้องรู้จักเวลาหน่อยสิต้องมาตอนเช้าตอนเพลพระท่าน ไม่มีให้ตอนนี้ จะมาพูดอย่างนี้นะ ออกไปจะเป็นผู้หญิงเข้ามาในห้องพระได้ยังไง มันไม่ยอมออกมันหิวมากเหลือเกิน ทีนี้ก็โผล่หน้าเข้ามา มาถึงสะเอวนี่ผมยาวดำ ไม่ใช่พูดเล่นนะ ถ้าเป็นพระเถรเณรน้อยหรือเป็นญาติโยมคิดว่ากระโดดหน้าผาตายไปแล้ว มันน่ากลัว บอกว่าอย่าเข้ามา ทำไมพูดไม่รู้ภาษากันเนี่ยเดี๋ยวเอา ค้อนตีแขนให้หักเลยจะมาดุใหญ่ พระองค์หนึ่งท่านนอนอยู่นู้นประมาณ ท้ายหนึ่ง หลวงพ่อ มีผู้หญิงเข้ามาได้ยังไงอ่ะ หลวงพ่อไปดุใครบ้าง คุณจำวัดเถอะนอนไปเถอะ มี คนมาขอส่วนบุญมีผีมาขอส่วนบุญ นิมนต์ท่านพักนอนไป พอมองกลับมาทางหลังหายไปแล้ว ตอนที่มันโผล่หน้าเข้ามามันให้เห็นเฉพาะด้านขวา ด้านซ้ายอยู่ในมุมมืดมันไม่ยอมให้เห็นหมด แล้วก็เอะใจว่าเอ๊ะ เปรตผู้หญิงตนนี้มันเคยเจอกันที่ไหนเนาะก่อนไม่ตายไม่เคยเจอกันที่ไหนคิดไม่ออก จนถึงตอนตี 5ก็ได้ตื่นขึ้นมา ออกไปนั่งอยู่อาสน์สงฆ์ เจ้าวาดเดินลงมา หลวงพ่อหลวงพ่อ เป็นไงครับนอนหลับฝันดีไหม <laughs> ดีสิ ทำไมปล่อยลูกน้องอดอยากมาขอข้าวกินเวลาค่ำคืน เจ้าวาดหัวเราะกากเลย ผมเจอมาแล้วครับ ผมเจอมาแล้ว คนคนนั้นก็คือคนที่ไปหาหลวงพ่อสองครั้งยังไงบอก โอ้นั่นสิผมระลึกได้แล้ว เป็นคนมีสกุลลุนชาติไม่ใช่คนธรรมดานะ เขาตายเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาผมลืมบอกหลวงพ่อไปผมไปงานศพเขาอยู่ เตียงที่หลวงพ่อนอนก็ของเขาเขาลูกชายเขามาส่งถวายวัด แล้วของที่อยู่ข้างขวาหลวงพ่อทั้งหมดเนี่ยเป็นของเขานะ เขาบริจาคเอาไว้ มันคงจะเป็นห่วงทรัพย์สมบัติส่วนนี้มั้ง ก็มาปรากฏให้เห็นร่าง มันน่ากลัว แกก็อายในคิดว่าเราจะรู้จักแกก็พยายามปิดเอาหน้าด้านซ้ายเอาไว้แต่ว่าในมือยังถือขันพลาสติกแดงๆ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะโยมไม่เคยเห็น แต่ไม่ได้กลัว ถ้าเป็นพระเถรเณรน้อยนี่ แย่มากเลยล่ะ ท้ายก็ ถามเจ้าวาดว่าวันนี้มีอะไรฉันบ้างอะท่านเจ้าวาด เขาเตรียมน้ำชากาแฟเตรียมข้าวต้มไว้ถวายหลวงพ่อนั่นเอามาอุทิศให้เขาหน่อย เขาจะได้กินข้าวจะได้หายหิวหน่อย ก็ทำพิธีไป วันที่23 ตุลาคมวันปิยมหาราช ที่เหตุเกิดเนี่ยญาติโยมก็จำเอาไว้ ไม่ใช่เฉพาะครั้งเดียว เมื่อเดือนกันยา ลงไปกรุงเทพ เขาบอกว่าหลวงพ่อ เป็นโรคหลายอย่างเลยเป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งไตเป็นทั้งหัวใจ เขามีเครื่องทันสมัยมาอยู่ที่บ้านคนจีนอยู่ที่บางแค สามารถจะตรวจโรคได้หมดทุกอย่างก็รักษาด้วย นิมนต์ท่านไปตรวจดูดีไหม ไปก็ไป ก็ไปก็เป็นบ้านคนจีน คนจีนเนี่ยเขาก็ไปซื้อเครื่องมาจาก ประเทศจีนราคา ล้านกว่าบาท ต้องตรวจด้วยกัน4ขั้นตอนตั้งแต่เช้าตรวจไปตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเย็น4ครั้ง ตรวจครบกระบวนการแล้วก็ เจ้าของบ้านเป็นคนจีนบอกหลวงพ่อ บ้านผมไม่มีที่พักนะผมมีแต่ลูกหลานอยู่ ก็มีห้องไม่กี่ห้องแต่ว่าผมไปขอบ้าน เพื่อนให้หลวงพ่อไปนอนที่ข้างพุทธมณฑลมา ที่ไหนก็ได้โยมเอาไปเถอะขอให้มันข้ามคืนกันแล้วกัน